มาดูรถที่ติดกล้องเป็นตาสับปะรดเป็นแบบไหนมาดูกันนะครับ รันชีจะพาคุณลูกค้ามาพบกับรถ XPENG รุ่น G6 นะครับ ซึ่งเป็นรถ SUV สไตล์คูเป้ เป็นรถที่มีความหรูหราพรีเมียมนะครับ ซึ่งเป็นรถสถาปัตยกรรมไฟฟ้า 800 โวลต์เลย ซึ่ง long range เนี่ยรองรับการชาร์จ DC ได้ถึง 280 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่ 87 กิโลวัตต์อาว สามารถวิ่งได้ 625 กิโลเลยนะครับ ส่วนตัวรุ่น Standard รองรับการชาร์จ ปั๊ม DC ได้ 215 กิโลวัตต์ แบตเตอรี่ 66 กิโลวัตต์อาว วิ่งได้ 505 กิโลครับ XPENG G6 โชว์จุดเด่นในด้านของเทคโนโลยีทั้งหมด 29 จุดนะครับ โดยเป็นกล้อง 12 จุด เซ็นเซอร์อัลตราโซนิก 12 จุด และก็ตัว เรดาร์ มิลลิเมตรอีก 5 จุด ซึ่งตัวนี้มาประกอบในการขับเคลื่อนอัจฉริยะ เปลี่ยนเลนอัตโนมัติ และก็ช่วยถอยจอดนะครับ ตัวรถมาพร้อมด้วยระบบ ADAS นะครับ และแบตเตอรี่ก็เป็น CIB Cell Indicator Body เสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวรถ และผ่านการทดสอบกันน้ำได้ถึง 48 ชั่วโมงเลยนะครับ ความกว้างของรถ 1,920 มิลลิเมตร ความยาว 4,753 มิลลิเมตร ความสูงได้ที่ 1,650 มิลลิเมตรครับ ฐานล้อกว้างถึง 2,890 มิลลิเมตร ล้อยางเป็นของ Michelin Pilot Sport EV 255/45 R20 ครับ ที่เก็บสัมภาระจุ 571 ลิตร สามารถใส่ถุงก๊อฟ ได้อย่างสบายนะครับ หากมีการพับเบาะ ก็จะ จุได้ถึง 1,374 เลยนะครับ ค่อนข้างจะกว้างเลยครับ หากคุณลูกค้าสนใจทดลองขับสามารถลงทะเบียนโทรมาที่ 061-414-3789 รันชีคอยให้บริการนะครับ